นี่สิผ่าฟืนเนาะ ไก่หน่อย ไม้อยู่นาพี่น้อง กะว่าสิแตกบ่ ไม้แก่นแฮะ ไม้แก่นแฮงตัวนี้ เอาเด้ออีปิ๊ก เปาะหัวมึงได้นี่ ว่าสิได้นะจ๊ะ ต่อไปก่อน ไม่ผ่านจ้ะ ไม้ตา แฮงบ่ฮอดนะคะ เอาอันใหม่ น้อยกว่านี้ ค้อนก็บ่พอดีมือเลย แต่ค้อนใหญ่ๆ
เขาพาไปกินปวกแล้วบ่แม่นบ่
เอาข้าวสารให้มันกินอีก ที่ปวกแล้วก็กินข้าวสารในจัก 2-3 เม็ดเท่านั้นแหล้ว ก็พอละ อยู่บัดนี้
นั่นอีตู้แท้นะ นั่นน้อยๆ พอนั่นที่หนูมาบอกมันมา เบิ่งกะสิไปนำยายไก่ ยายไก่เป็นเก็บมาแต่ขุนสวน บ่ เก็บมาบาง
ไปอีกแล้วจ้า คนได้นี่นั่งอยู่นี่นี่ ไก่ มันแล่นนำเราไปหยัง ผ่าฟืน อันนี้จะโชว์สกิลการผ่าฟืน นี่เด้อ ไก่หน่อยหัวแตกเด้ ปอกได้เด้อนี่ โอเค